ตั้ง
อ่าโอเคครับตอนนี้แอร์ติดตั้งใหม่ เย็นเจี๊ยบครับยี่สิบห้าองศา
น้ำเดือ
เป็นครูครับ
สองหก หมุนจืด นั่นได้ยังคือหมุนมันเดียวนั่น
โอเคครับ โอเคเย็นครับเย็นแล้ว โอ้สุดยอดครับ <laughs> เดี๋ยวปรับให้แบบจะได้ไหม อ่าแบบให้นิ่งกลางคืนเหรอ night นอนนี่ night sleep มานอน turbo I feel
ยิงกา
time off time on time off แปลว่าปิดเวลา โอเค ประมาณนี้ รอบห้องรอบห้องก็ประมาณนี้ครับ โอเคสำเร็จ
ยัง
เยี่ยม